มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาทีช่วยชีวิตชาวบ้านหลังถูกน้ำป่าซัดกลางน้ำเชี่ยว สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ของจังหวัดน่าน ล่าสุดนะคะ เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอำเภอนาน้อย เป็นชายคนหนึ่งถูกกระแสน้ำพัดไปนะคะ ขณะไปดูระดับน้ำที่ทุ่งนาบ้านนาน้อยอย่างทุลักทุเล ขณะที่อำเภอเวียงสาได้รับผลกระทบหนักบ้านเรือนกว่า 50 หลังคาเรือน เสียหายอย่างหนักเลยค่ะ เหตุการณ์ช่วยเหลือชายที่ถูกน้ำป่าพัดเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ปภ.นาน้อยได้รับแจ้งเหตุนะคะ จึงรีบรุดเข้าไปพื้นที่และโยนเชือกให้ชายคนดังกล่าวได้เกาะ ก่อนจะส่งกิ่งไม้ใหญ่ให้คว้าไว้ เพื่อช่วยพยุงตัวขึ้นจากกระแสน้ำเชี่ยว กลับสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย ในส่วนของอำเภอเวียงสา โดยเฉพาะที่บ้านน้ำมวบ กระแสน้ำป่าได้ทิ้งร่องรอยความเสียหาย เป็นบริเวณกว้างกว่า 50 หลังคาเรือน ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านถูกน้ำพัดกระจัดกระจาย และพังเสียหาย ชาวบ้านต่างเร่งช่วยกันทำความสะอาดคราบโคลน เพื่อให้สามารถกลับเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด ด้านกรมอุตุนะคะ ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องครอบคลุม 70-80% ของพื้นที่ ไปจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 และอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ จึงขอให้ประชาชนระวังผลกระทบจากฝนสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่ง น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ